อ่าสวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับส่งงานช่วงเช้าๆนะครับ ตัวนี้ซ่อมเสร็จตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแต่ ยังไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ อ่า ก็เลยมาถ่ายช่วงเช้านะครับอ่าเช้าผมก็นี่ครับ สิบเอ็ดโมงนะครับ จะเที่ยงนี่ก็คือเช้าของช่างแล็กแล้วนะครับ ก็ตื่นมาราวๆเก้าโมงสิบโมงนะครับ ลูกค้าที่โทรหา ตอนเช้านะครับ ถ้าไม่ได้รับนะครับ ติดต่อมาอีกทีหรือ ฝากข้อความไว้ทางไลน์นะครับ ช่างตื่นสายนะครับ นอนดึกเนาะโอเคนำมาดูเครื่องนี้กันนะครับ เหมือนเดิมนะครับกำลัง test โหลดอยู่นะครับ ซ่อมเสร็จแล้วนี่โหลดตัวเดิมนะครับ เก้าร้อย วัตต์ เครื่องนี้เป็นรุ่น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ สามพัน วัตต์นะครับไฮบริดนะครับไฮโวลต์ ซ่อมเสร็จแล้วนะครับนี่ sine wave ที่ออกมานะครับ อาการนะครับ MOSFET ช็อต IGBT ช็อตนะครับ อาการเดิมๆนะครับ ก็ ส่วนมากจะเกี่ยวกับโหลด ไม่ก็ จิ้งจกเข้านะครับ ไม่งั้นก็ความชื้นนะครับมีผลนะครับ ผมจะบอกไว้เสมอ ฝุ่นความชื้นจะมีผลมากกับเครื่องไฮบริดที่เป็น switching แบบนี้นะครับ ส่วนไฮบริดหม้อแปลงมีผลแต่น้อยกว่านะครับ ในด้านของ ฝุ่นความชื้นและจิ้งจกนะครับ กับเครื่องไฮบริดหม้อแปลง จะมีผลค่อนข้างที่จะน้อยกว่านะครับ เพราะเป็นระบบ low volt นะครับ ไฟในระบบจะเป็นระบบ low volt แค่ สี่สิบห้าสิบ โวลต์อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ในส่วนของ ไฮบริดที่เป็น switching แบบเนี้ย ระบบภายในจะเป็นระบบ high volt นะครับ high volt ก็คือ สามถึงสี่ร้อย โวลต์ ดี ซี ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วความชื้นเอ่ยจิ้งจกเอ่ยฝุ่นเอ่ยถ้าเข้าเยอะๆนะครับ เสียได้เลยช็อตได้เลย IGBT ระเบิดได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ใช้เครื่องพวกนี้ก็ หมั่นทำความสะอาดเป่าฝุ่น หรือพยายามอย่าให้จิ้งจกเข้า หรืออย่าให้อยู่ในที่ที่ว่ามีความชื้นเยอะๆสูงๆนะครับอ่าเสียมาหลายตัวแล้วในส่วนของ อ่าความชื้นนะครับ หรือว่าจิ้งจกเข้านะก็ ฝากไว้นะครับ ใครที่อยากใช้อายุเอ่ออยากใช้นานๆนะครับ อยากใช้ให้มันทนทานใช้ ยาวๆก็นะครับมัน เอ่อทำความสะอาดเป่าฝุ่นนะครับ สักปีละครั้ง สองครั้งอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนจิ้งจกก็หาอะไรมาปิดในส่วนที่มันจะเข้าได้ก็ อาจจะเป็นช่องต่อสายไฟเอ่ยอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าจิ้งจกเวลาเข้ามันเข้าไปทางไหน เพราะว่าตรงนี้ก็จะมีที่ปิดมาอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่รู้เหมือนกันมันเข้าไปได้ยังไง ถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นช่องแถวนี้มั้งครับนะ หาอะไรมาปิดด้วยนะครับ ก็ ไม่รู้เหมือนกันเข้าไปได้ยังไง แต่เข้านะครับ เจอมาหลายเครื่องแล้วจิ้งจกเข้า ช็อตระเบิดกระจุยกระจายนะครับผม อ่าก็ฝากไว้เป็นข้อมูลสำหรับคนที่ใช้งาน Inverter ระบบ High Volt นะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละนะครับ เครื่องทำงานสมบูรณ์แบบเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ